บีมาติกาอุ้มท้องโตแซ่บส่งท้ายก่อนคลอดทายาทหมื่นล้าน อีกไม่นานเกินรอใกล้จะได้เห็นหน้าลูกชายคนแรกแล้วสำหรับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงบีมาติกาที่ตอนนี้ตั้งท้องลูกชายคนแรกหลังเข้าพิธีวิวาห์กับนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงทายาทบริษัทซัมมิทกรุ๊ปไปเมื่อเดือนธันวาคม หกสอง ที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้สาวบีก็มีอายุครรภ์กว่า เก้า เดือนแล้วคาดว่าจะมีกำหนดคลอดภายในเดือนนี้แน่ๆและเมื่อไม่กี่วันก่อนก็เพิ่งจัดปาร์ตี้ Baby Shower ต้อนรับลูกชายคนแรกไปหมาดๆล่าสุดว่าที่คุณแม่อย่างสวยก็ได้มีโอกาสถ่ายแบบส่งท้ายก่อนคลอดไว้เป็นที่ระลึกโดยสาวบีมาด้วยลุคหรูดูแพงงดงามจำแลงแปลงกลายเป็นวีนัสงานนี้ก็ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนๆกระหน่ำเข้ามาชื่นชมบอกว่าคุณแม่สวยมากกันเป็นจำนวนมากเลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ